นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาตี ติ ต่อไปนี้จะแสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในวันเทโวหโรหสูตรคำว่าเทโวหโรหนะ ก็หมายความว่าวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก แล้วก็มีบรรดาประชาชนก็ตั้งแต่พรหมเทวดามนุษย์ต่างคนต่างทำบุญใส่บาตรร่วมกัน แล้วก็เป็นวันอัศจรรย์ที่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบันดาลให้โลกทั้งสามคือพรหมโลกมนุษย์โลกเทวโลกและยมโลกเป็นโลกสี่ ต่างคนต่างเห็นกันหมด เทวดากับพรหมก็เห็นคนนี้ก็เห็นอยู่แล้ว บรรดามนุษย์ทั้งหลายเห็นเทวดากับพรหม สัตว์โลกสัตว์นรกทั้งหลายเปรตก็ดีอสุรกายก็ดีเห็นมนุษย์เห็นเทวดาเห็นพรหมหมด ต่างคนต่างเห็นกันต่างคนต่างรู้ภาษากัน นี่เป็นพระเหตุบันดาลขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยอำนาจพุทธบารมี ที่กล่าวว่าพุทโธประมาณโนคุณพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้ ความเดิมก็มีว่าพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์มหานคร ตอนนั้นองค์สมเด็จพระชินวร ทรงประกาศพระพุทธศาสนา แล้วก็ทรงประกาศว่าสำนักของพระองค์มีพระอรหันต์ บรรดาคณาจารย์ทั้งหก เขาก็ประกาศด้วยกันว่าสำนักของเขาก็มีพระอรหันต์เหมือนกัน ต่างคนก็ต่างประกาศว่าแต่ละสำนักมีพระอรหันต์เช่นเดียวกัน ต่อมาท่านมหาเศรษฐีท่านหนึ่งไปอาบน้ำในชายทะเล บรรดาลูกน้องก็เกรงว่าสัตว์ร้ายจะทำอันตราย จึงใช้ลวดตาข่ายไปขึงกั้นสัตว์ร้าย แต่พอท่านอาบน้ำเสร็จเขาลื้อขั้วลวดขึ้นมาตาข่ายขึ้นมาปรากฏว่ามีท่อนแก่นจันทร์ มีปุ่มแก่นจันทร์ติดขึ้นมาปุ่มหนึ่ง ท่านมหาเศรษฐีก็คิดว่าขึ้นชื่อว่าปุ่มแก่นจันทร์ที่บ้านเรามีเยอะ ทางที่ดีก็ควรจะทำเป็นบาตรจึงช่างทำเป็นบาตร แล้วก็ดึงไปแขวนไว้บนยอดไม้คือทำเสาสูงขึ้นไปเลยหลังคาบ้าน และประกาศว่าสำนักใดก็ตามทีที่ประกาศว่ามันเป็นมีพระอรหันต์ ขอให้สำนักนั้นเหาะมาเอาบาตร ถ้าภายใน7 วันสิ้นไปแล้ว ไม่มีสำนักไหนมาเหาะเอาบาตรก็แสดงว่าทุกสำนักที่ประกาศว่ามีพระอรหันต์จะไม่มีพระอรหันต์เลย รวมความว่าใน6 วันแรกอาจารย์ทั้งหกก็ตั้งท่าตั้งทางจะไปเหาะเอาบาตรแต่ก็เหาะไม่ได้ แต่นัดหมายก็รู้สึกว่าแต่ท่านท่าจะเหาะให้เธอดึงเขาไว้ แล้วก็กล่าวว่าอาจารย์จะเหาะทำไมเพื่อบาตรลูกเดียวอย่างนี้เป็นต้น รวมความว่า6 วันอาจารย์ทั้งหกคนไม่สามารถจะเอาบาตรได้ เมื่อเหาะไม่ได้ก็บอกให้เขาไปเคนบาตรเขาก็ไม่ยอมให้เขาบอกเขาว่าเขามีปัญญา เขาประกาศแล้วว่าถ้าใครไม่เหาะเอาบาตรไม่ได้เขาก็ไม่ให้แสดงสำนักนั้นไม่มีพระอรหันต์ ต่อมาเช้าของวันที่7พระบิณโดภารทวาชะกับพวกกลา จำพรรษาอยู่บนยอดภูเขาคิชฌกูฏตอนเช้าที่จะลงมาบิณฑบาต เวลาเดินมาระหว่างตอนเช้าจะบิณฑบาตบนยอดเขานั่นเอง ก็ปรากฏว่ามีขี้เมา 2-3 คน นั่งคุยกันข้างทาง ไอ้ขี้เมามันเมาจะเช้าตู่เนี่ยคงไม่มีนะจะงานนะ ไอ้ขี้เมาแต่เช้าตู่มันไม่ปรากฏมีแต่วันนั้นมี พอท่านสององค์เดินผ่านมาเขาปรากฏเขาร้องพูดว่าเฮ้ย พวกเราวันนี้เป็นวันที่7ตัวท่านมหาเศรษฐีแขวนบาตรแก่นจันไว้ ก็แสดงว่าถ้าวันนี้ไม่มีใครเหาะเราบาตร ก็แสดงว่าทั้งทุกสำนักไม่มีพระอรหันต์ ที่ประกาศว่ามีพระอรหันต์ในความจริงไม่มีเป็นการโกหกทั้งนั้น ท่านโมคคัลลาดีเข้าก็หยุดยืนเป็นพระทรงฤทธิ์ ท่านบินโดภารตวาชะก็มีฤทธิ์ไม่แพ้ท่านโมคคัลลา ท่านโมคคัลลาก็กล่าวกับพระมาบินโดภารตวาชะว่าบินโดภารตวาชะได้ยินไหม การที่เขาพูดอย่างนี้เป็นการปรามาสพุทธศาสนาเกินไป ขอท่านจงเหาะไปบาตรเดี๋ยวนี้ ท่านบินโลภารตวาชะก็บอกว่าท่านโมคคัลลา พระพุทธเจ้าทรงยกย่องท่านว่าท่านเป็นผู้เลิศในทางฤทธิ์ท่านเหาะไปเอาก็แล้วกัน ท่านโมคคัลลาบอกว่าถ้าหากว่าท่านไม่สามารถผลจะเอาเองนี่ดูหมิ่นกันนะจะงานะ พอท่านพูดเท่านั้นท่านบินโลภารตวาชะก็บอกว่าถ้างั้นผมไม่เอาเองอรหันต์เหมือนกัน เวลานั้นท่านบินโดภารตวาชะท่านยืนอยู่หินก้อนใหญ่ ท่านก็เข้าจตุตฌานคือฌานสี่ การเข้าฌานมันไม่ยากธรรมดาแต่พุทธบริษัทไม่ใช่แต่มานั่งหลับตา พอนึกปั๊บทันทีก็ได้ทันที พอจิตเข้าฌานสี่ก็ตัดการเหาะทันทีพร้อมเอาหินไปด้วย ก็ไปเหาะวนรอบบ้านชาวบ้านเห็นเข้าก็ตกใจเกรงหินจะหล่นลงหัว ต่างคนเอากระด้งบ้างตะแกรงบ้างเอาไม้บ้างมันก็รับหัวไว้บอกพระคุณเจ้าจับหินให้แน่นพระคุณเจ้าจับหินให้แน่น ท่านได้ยินอย่างนั้นก็เหวี่ยงหินมาวางที่เดิม แล้วก็ท่านไปยืนบนหลังคาท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่านิมนต์พระคุณเจ้าลงมาเถิดขอรับไม่ต้องไปหยิบบาตร ตามธรรมดาพระที่ไม่ประเคนหยิบของเขาไม่ได้ และนั่นท่านเป็นพระอรหันต์ด้วย ท่านก็ลงมาเขาจัดสถานที่ต้อนรับเขาปูผ้ารับท่านก็นั่ง เขาก็เอาบาตรลงมาจากที่แขวนสูงแล้วประเคนถวาย หลังจากนั้นถวายภัตตาหารท่านรับภัตตาหารแล้วให้พรแล้วท่านก็กลับ พอกลับไปแล้วปรากฏว่าตอนสายบรรดาท่านพุทธบริษัท ชาวบ้านที่เห็นพระเหาะก็จำเพราะไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ต่างคนต่างเล่าลือกันไปว่าพระเหาะได้พระเหาะได้ คนที่ไม่เห็นเหาะก็มาหาท่านบินโดภารตวาจะขอให้เหาะบ้างให้ดูบ้าง ตามธรรมดาถ้าพระเหาะเองนี่ไม่เป็นไรบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าชาวบ้านไปนิมนต์ให้พระเหาะอันตรายทั้งสองประการ คือมีแต่โทษไม่มีคุณ คือถ้าพระไม่เหาะให้ดูโกรธพระ ถ้าอย่างนี้ทุกคนที่โกรธพระตายแล้วลงนรกทันที หากว่าถ้าพระเหาะให้ดูทั้งท่านที่ขอร้อง ก็เป็นเอาไว้ใช้พระให้เหาะประเภทนี้คนประเภทนั้นตายจากชาตินี้ไปแล้วต้องเป็นทาสเขา500 ชาติ รวมความว่าการใช้พระไม่ได้มีคุณมีแต่โทษอย่างเดียว นี่ท่านพินโดภารตวาชะท่านเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณท่านย่อมทราบ ว่าถ้าเราไม่เหาะให้ดูคนพวกนี้โกรธตายแล้วจะลงอเวจีมหานรก แต่ว่าถ้าเหาะให้ดูตายแล้วจะเป็นทาสก็500 ชาติการเป็นทาสก็500 ชาติดีกว่าลงอเวจีมหานรกถ้าก็เหาะให้ดู มันก็พวกแล้วพวกเล่าพวกนี้กลับไปพวกใหม่ก็มาเสียงคนก็มากขึ้นมาทุกทีเสียงก็ดังก้องไปถึงมหาวิหาร เวลานั้นองค์สมเด็จพระจิตมารคือพระพุทธเจ้ากำลังเทศน์โปรดพุทธบริษัท เสียงคนดังไปถึงพระมหาวิหารองค์สมเด็จจิตมารคือพระเจ้าทราบแล้ว แต่องค์สมเด็จพระทีปแก้วทราบแล้วก็ต้องถาม พระอานนท์ว่าอานันทะนั้นเสียงอะไร พระอานนท์ก็บอกว่าเสียงคนมาขอร้องให้พระบิณโฑภารตวาชะเหาะ เพราะว่าพระบิณโฑภารตวาชะเหาะแปลบาทแก่นจันทร์ พระพุทธเจ้าจึงเรียกให้เรียกพระบิณโฑภารตวาชะมาได้นำบาตรมาด้วย เมื่อท่านบิณโฑภารตวาชะมาแล้วก็ทรงตำหนิและทำลายบาตรทุบให้ละเอียด ให้เอาชิ้นแก่นจันทร์ละเอียดนั่นแหละแจกแก่พระทั้งหลาย แล้วก็ทรงแนะนำว่าถ้าพระองค์ใดมีโรคเกี่ยวกับตา ให้เอาแก่นจันทร์นี้ชุบน้ำฝนแล้วก็หยอดที่ลูกตาโรคตาจะหาย หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงประกาศกับบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย ตามธรรมดาพระวินัยนี่อรหันต์ทุกองค์ไม่มีอาบัติ พระพุทธเจ้าไม่ทรงปรับอาบัติเพราะปรับยังไงก็ไม่เกิดโทษ เพราะสิ่งที่เป็นโทษถ้าไม่ทำ แต่ว่าสิกขาบทนี้พระเจ้าปรับแม้กระทั่งพระอรหันต์ ทรงประกาศว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปห้ามพระทุกองค์แสดงปาฏิหาริย์ ถ้าใครจะแสดงปาฏิหาริย์ต้องขออนุญาตตถาคตก่อน ถ้ายังไม่รับอนุญาตเพียงใดแสดงปาฏิหาริย์ทรงปรับเป็นโทษ และก็ไม่ทรงประกาศที่ปรับเป็นโทษขนาดไหน ก็รวมความว่าบรรดาพระอริยะทั้งหลายไม่มีใครละเมิดพระวินัยข้อนี้ และขอบรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดทราบว่าพระอรหันต์ทุกองค์นั้นไม่สามารถจะเหาะได้เหมือนกัน เพราะพระอรหันต์นั้นมีสี่เหล่าคือหนึ่งสุขเวสโก สองเตวิโชสองพวกที่เหาะไม่ได้ จะเหาะได้ก็ชละพิโยก็ไปสัมมิทัปโตสี่พวกเหาะได้สองพวกเหาะไม่ได้สองพวกจำไม่ดีนะ ไม่ใช่ว่าเป็นพระอรหันต์แล้วต้องเหาะได้เสมอไป สำหรับท่านที่เหาะได้ก็ต้องเหาะได้ตามความจำเป็น ถ้าความจำเป็นไม่ถึงขนาดก็ห้ามเหาะเหมือนกันถ้าเหาะเมื่อไรก็มีโทษเมื่อนั้น จะเหาะได้ต่อเมื่อคนไม่เห็นถ้าเห็นว่าคนจะเห็นต้องลงเดินเลิกจากการเหาะ นี่เป็นพระวินัยของพระ นั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัท การทำบุญอย่าหวังในฤทธิ์ถ้าหวังในฤทธิ์ผลมันจะน้อย ก็คุยกันต่อไปวันนี้เทศหรือคุย เมื่อวานนี้เทศหรือคุยเรื่องการปฏิบัติสูงเกินไปเหล็กหลับหมด อาจารย์หงายก็หลับ วันนี้ก็เทศด้วยคุยในด้านการศึกษาด้วยการปฏิบัติด้วยเบาๆ หลังจากนั้นมาอาจารย์หกซึ่งไม่สามารถจะเหาะได้ เห็นว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าประกาศไม่พระเหาะ ไม่แสดงปาฏิหาริย์เขาก็ที่ประกาศว่าต่อนนี้ไปเราจะแสดงปาฏิหาริย์แข่งกับพระสมณะโคดมเอาเขาแล้วไหมล่ะ ลูกวัดห้ามจะแข่งล่อกับสมภารเองแล้วนะ จะแข่งกับพระสมณะโคดมเขาก็ประกาศเลยทีเดียว ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารได้ยินเข้าก็ตกใจ ว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรห้ามพระแสดงปาฏิหาริย์ แล้วก็เวลาที่บรรดาเดรัจฉีทั้งหลายประกาศว่าจะแข่งขันพระองค์จะทำยังไง จึงเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรทูลให้ทรงทราบ ว่าเวลานี้อาจารย์หกคือพวกเดรัจฉีจะแสดงปาฏิหาริย์กับพระองค์แข่งขันพระองค์พระองค์จะทำยังไง พระพุทธเจ้าก็บอกว่าถ้าเขาจะแข่งกับตถาคตตถาคตจะแข่งกับเขา พระเจ้าพิมพิสารตรัสถามว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ก็พระองค์ทรงห้ามพระแสดงปาฏิหาริย์แล้วองค์สมเด็จพระที่แก้วจะแสดงได้ยังไง พระเจ้าทรงบอกว่าไอ้ข้อห้ามฉันห้ามเฉพาะลูกศิษย์ฉันไม่ได้ห้ามตัวฉันนี่ซวยเลย เห็นไหมจะงา เดือถีหลงกลพระพุทธเจ้าจริงนะ ท่านจะไปโปรดพุทธมารดาของท่านใช่ไหม แต่พวกนั้นหลงกลพระพุทธเจ้าแต่เขาจึงไม่ได้วางกลพวกนั้นโง่เอง แล้วก็ทรงประกาศด้วยว่าวันเข้าพรรษา จะแสดงปาฏิหาริย์ที่เมืองพาราณสี จะแสดงบนต้นมะม่วงประกาศเสร็จ หลังจากนั้นมาพระเดชทั้งหลายพอทราบก็ตกใจคิดว่าพระเจ้าจะไม่แสดงถ้าแสดงก็แพ้แน่ ไม่ใช่พระเจ้าแพ้นะคิดว่าไม่แสดงจึงกล้าประกาศท้าดันจะเอาเขาจริงๆเลยหาสตังลูกน้องมาก ในเมืองพาราณสีมีมะม่วงกี่ต้นซื้อหมดถอนหมดทุกต้น พระพุทธเจ้าจะได้ไม่มีมะม่วงแสดงไม่มีมะม่วงแสดง พระเจ้าพิมพิสารทราบก็ทรงกราบทูลได้ทรงทราบพระเจ้าบอกว่าไม่เป็นไร นี่พุทโธมาโนคุณพระเจ้าหาประมาณไม่ได้ ว่าวันใกล้จะถึงวันเข้าพรรษาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จเดินจากเมืองราชคฤห์ไปเมืองพาราณสี พอไปถึงแล้ววันนั้นวันเป็นวันพอดีวันเข้าพรรษาพอดี พระเจ้าประเสนทิโกศลก็มาต้อนรับ เลี้ยงถวายพระตาหาร เวลานั้นปรากฏคนเฝ้าสวนของพระราชา เห็นมะม่วงทั้งสวนมันมีลูกเดียวสุกกำลังดี ก็ตั้งใจว่ามะม่วงลูกนี้เป็นของพระราชา เราเด็ดไปโดยไม่รับอนุญาตอาจจะถูกประหารชีวิต แต่ว่าจิตของเราตั้งใจถวายพระเจ้าเป็นมหากุศล ถ้าพระราชาพระของเราจะฆ่าเราเพราะการถวายองค์สมเด็จพระทศพลเราก็ยอม เราจะตายพร้อมกับความดีคือบุญกุศลที่ทำกับพระพุทธเจ้า เขาเอามะม่วงลูกเดียวในสวนมาถวายพระพุทธเจ้าพระเจ้าประเสริฐโกศลก็อยู่ที่นั่น ถามว่าเอามาจากไหนเขาตอบว่าม่วงของพระองค์พระเจ้าค่ะพระท่านก็ไม่ว่าอะไรถวายพระเจ้านะถ้ากินเอากันแน่นะ ก็เป็นพระเจ้าฉันให้เขาฝานเสร็จท่านก็ฉันเนื้อเสร็จ แล้วว่าเหลือแต่เปลือกท่านก็สั่งคนเฝ้าสวนมะม่วงเขาเฝ้าสวนให้ขุดหลุมลงไปประมาณ1 ศอก ขุดแล้วถ้าเอาเม็ดมะม่วงวางก็สั่งให้เขากลบ แล้วถ้าเอาน้ำมารดพอรดน้ำมะม่วงขึ้นโตเดี๋ยวนั้นทันทีทันใด มีสาขาใหญ่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็แสดงปาฏิหาริย์ที่นั่น พวกเดรัจฉีก็ต่อชั้นต่ออะไรขึ้นไปไอ้ต่อหิ้งต่อห้างอะไรขึ้นไป ผลสุดก็หล่นมาลมพัดตายคือว่าพายพัดลมพัดจัดแดดกล้า ไอ้ที่ต่อชั้นไปก็หักลงมาปรากฏปุรณกสบแพ้ วิ่งหนีโดดน้ำตายไปหนึ่งคน เล่าย่อๆหลังจากนั้นไปองค์สมเด็จพระทศพลก็ขึ้นไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก การขึ้นไปถึงก้าวเพียงแค่3 ก้าวก็ถึง พอไปถึงเขตบรรดุกำพลศิลาอาสน์ท้าวโกสีย์สักเทวราชคือพระอินทร์ ก็ออกมาต้อนรับอันราธนาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับบนบรรดุกำพลศิลาอาสน์ เวลานั้นพระเจ้าเป็นมนุษย์สูงแค่8 ศอกของมนุษย์ แต่ว่าบรรดุกำพลศิลาอาสน์สูง15 โยชน์ ยาว30 โยชน์ และยาว60 โยชน์กว้าง30 โยชน์สูง15 โยชน์ พระพุทธเจ้าสูง8 ศอกจะงานั่งไหวไหม ในเมื่อพระพุทธเจ้าเดินใกล้เข้าไปพระอินทร์ก็นึกในใจ พระองค์สมเด็จพระจอมไตรสูงแค่8 ศอกของมนุษย์ บรรดุกำพลศิลาอาสน์ยาว60 โยชน์กว้าง30 โยชน์สูง15 โยชน์ ถ้าพระเจ้านั่งบนนั้นก็จะเหมือนแมลงตัวเล็กๆเกาะบนเตียง จะไม่สมกัน สมเด็จพระทรงทันทรงทราบในใจของพระอินทร์ พอเข้าใกล้ก็ทรงเปลื้องสังฆาฏิโยนเข้าไปปับ ผ้าสังฆาฏิคลุมบรรดุกำพลศิลาอาสน์พอดี และองค์สมเด็จจินสีก็ประทับนั่งเป็นพอดีกับบรรดุกำพลศิลาอาสน์ร่างกายใหญ่โตพอดี หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจินสีก็สบตรัสกับพระอินทร์ว่าเราต้องการโปรดพระพุทธมารดา เป็นการเทศใช้หนี้บุญคุณพระมารดาที่ให้ข้าวต้มและนมกับพระองค์ข้าวป้อนและน้ำนม พระอินทร์ก็ไปตามพุทธมารดาเวลานั้นปรากฏมีเทวดาสององค์มาก่อนเพื่อนคือองค์ที่หนึ่งเรียกอินทกะเทพบุตรไม่ใช่พระอินทร์นะ ชื่ออินทกะเป็นการอินทกะพระผู้เป็นใหญ่ อีกองค์หนึ่งมีนามอังกุละเทพบุตรทั้งสององค์มานั่งใกล้พระบาทพระเจ้าทั้งสองข้าง อินทกะนั่งข้างขวาอินอังกุละนั่งข้างซ้าย แต่พอเทวดาบนสวรรค์ที่เราดึงมาเท่าไรก็ตามองคุละก็ถอยออกมาทุกทีอินทกะนั่งตามเดิม พอเข้ามาบทพร้อมกันอังกุละก็นั่งท้ายสุดอินทกะนั่งหน้าสุดเหมือนกัน เพราะคนสองคนนี้ทำบุญไม่เสมอกัน คือเขตของบุญไม่เท่ากันอานิสงส์ไม่เท่ากัน องค์สมเด็จพระทรงทันปรารถนาให้คนที่คอยพระองค์อยู่ในมนุษย์โลก ในเมื่อพระองค์แสดงปาฏิหาริย์แล้วชาวบ้านมาดูนับโกรธ ในเมื่อพระเจ้าขึ้นมาโปรดพุทธมารดาเขาไม่เห็นลงไปเขาเลยไปกลับ เขาคอยอยู่ที่เมืองพาราณสี สมเด็จพระมหามุนีต้องการให้คนทุกคนได้ยินเสียงพระองค์ฟังที่พูดกับเทวดา อันดับแรกจึงถามอังกุละเทพบุตรว่าอังกุละสมัยที่เป็นมนุษย์ เธอทำบุญอะไรไว้ เมื่อตอนต้นตถาคตมาตรงนี้เธอนั่งใกล้ขาท้ายที่ซ้ายใกล้ที่สุด ในเมื่อเราเทวดามาหมดเธอก็ถอยไปห่างที่สุดท้ายของเทวดาทั้งหลาย ถือว่าเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก อยากจะทราบว่าในสมัยมนุษย์ทำบุญอะไรไว้จึงมีบุญน้อยอย่างนี้ ทางอังกุละก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจินสีว่าปันเตภควา ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า สมัยที่เป็นมนุษย์ข้าพระเจ้าเกิดเป็นคนสมัยนั้นมีอายุ 80,000 ปี แต่ถ้าว่าไม่มีพระพุทธศาสนา คนไร้ศีลไร้ธรรม เป็นเด็กแค่ 20,000 ปี เป็นหนุ่มเป็นสาวได้ 20,000 ปี เป็นคนวัยกลางคนสัก 20,000 ปีเป็นคนแก่ 20,000 ปี พอเข้าเขตคนแก่ 20,000 ปีก็ตั้งใจทำทาน ให้ตั้งโรงทาน80 แห่ง หนึ่งโยชน์ตั้งหนึ่งแห่ง80 โรงด้วยกัน ให้ทานคนจนคนกำพร้าคนเดินทางทั้งผ้าผ่อนผ้าสบายของใช้อาหารการบริโภค ทั้งกลางวันและกลางคืนที่เวลา 20,000 ปี แต่คนที่รับทานนี้เป็นคนไร้ศีลไร้ธรรม ปรากฏว่าเมื่อข้าพเจ้าตายแล้วเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุด ตามความจริงให้ทานมากที่สุดอานิสงส์มันน้อยเพราะคนไม่มีศีลไม่มีธรรม จึงมาเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่มีเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหวังจะประกาศคนที่บำเพ็ญกุศลในพระพุทธศาสนา ว่ามีทำบุญแม้แต่เล็กน้อยก็มีอานิสงส์มาก จึงไปถามหันไปถามอินทกะเทพบุตรถามว่าอินทกะ ในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอทำบุญอะไรไว้ จึงเป็นเทวดาที่มีศักดาใหญ่มีบุญมากเทวดามาเท่าไรก็ตามทีเธอนั่งตรงนี้ไม่เคยถอย อยากจะถามว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์นั้นทำบุญอะไรไว้จงทำบุญอะไรไว้จงบอกให้ฟัง พระอินทกะกราบทูลองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพันตีพระเจ้าวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ในสมัยที่เป็นมนุษย์ข้าพเจ้าเป็นลูกคนจนเป็นชาวป่า ต่อมาพ่อตายเหลือแต่แม่คนเดียว ตัดฟืนเอาฟืนขายเลี้ยงแม่ก็หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าจะงา ไอ้หาค่ำกินเช้ามันขโมยนะนี่หาเช้ากินค่ำ <laughs> เพราะตัดฟืนขายใช่ไหม และก็เป็นคนยากจนการบำเพ็ญกุศลไม่เคยมีมาในการก่อนจิตไม่ศรัทธาจริง แต่ว่าสตังที่จะทำบุญมันไม่มีเวลาที่ทำบุญมันมีเพราะจนมาก ตัดฟืนตอนเช้ากลับมาตอนเย็นได้เล็กน้อยขายก็เอาเงินเลี้ยงแม่ถ้าวันไหนไม่ตัดฟืนวันนั้นก็อด ก็ปรากฏว่าตอนสายวันหนึ่งยังไม่ทันจะไปตัดฟืนมีพระสงฆ์ในพุทธศาสนาเดินไปใกล้บ้าน เข้าเขตสงฆ์พอดี คำว่าเข้าเขตสงฆ์หมายความตั้งแต่4 องค์ขึ้นไปไม่ทราบว่ากี่องค์อาจจะเป็น4 องค์หรือ5 องค์ก็ได้ เขาเข้าไปใกล้บ้านท่านเห็นเข้าก็นิมนต์ไปฉันในบ้าน กับข้าวของคนจนที่ไม่มีการเตรียมการขบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายช่วยกันคิด ว่ามันจะมีอะไรบ้าง จะมีแกงเลียงที่ไม่มีใบย่างสักถ้วยหนึ่งก็บุญตัวแล้วใช่ไหม เรียกกับข้าวตามมีตามเกิดที่คนโคตนกินอยู่เพราะมันสายแล้วพระก็เดินไปสาย เขานี่เป็นนิมนต์ก็ไปพระก็แวะแวะเขาก็ถวายทันทีแสดงกับข้าวมีอยู่แล้วไม่ได้มีการเตรียมการก็คงกับข้าวไม่ดี กับข้าวจะดีหรือไม่ดีก็ตามถือว่าการถวายทานเขานั้นเป็นสังฆทาน เพราะพระตั้งแต่4 องค์ขึ้นไปแล้วถวายอะไรก็ตามไม่ต้องบอกว่าถวายสังฆทานเป็นสังฆทานทันที อย่างที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทใส่บาตรวันนี้ก็ดี จะถวายทานแก่พระที่มานั่งที่ศาลานี่ก็ดีมันเกิน4 องค์ แค่4 องค์ขึ้นไปแล้วก็เป็นสังฆทานแล้วอานิสงส์จะเสมอกับอังอินทกาเทพบุตร ท่านกล่าวว่าในสมัยเป็นมนุษย์ท่านถวายทานครั้งนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วต่อมาก็ไม่เคยถวายอีกตายจากความเป็นคน ก็มาเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเป็นเทวดาที่มีบุญมากที่สุดองค์หนึ่งในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก นอกจากพระอินทร์แล้วไม่มีคือใครมีบุญเกินกว่านั้น อันนี้เป็นข้อศึกษาของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านว่าการบำเพ็ญกุศล การทำบุญทำกุศลต้องเลือกเขตของการทำบุญ ถ้าเราลงทุนมากแต่เขตนั้นได้บุญน้อยดูตัวอย่างอังกุละเทพบุตร มันก็มีผลไม่มากไม่คู่ควรกัน แต่ว่าถ้าทำบุญถูกเขตดีลงทุนน้อยมีอานิสงส์มากอย่างอินทกะเทพบุตร เรื่องการทำบุญของบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่ว่าการทำบุญอานิสงส์มากก็ตามน้อยก็ตาม ถ้าเขตทำบุญมากเราไม่มีโอกาสจะทำได้ทำน้อยก็ควรทำได้น้อยก็ควรทำ เพราะอย่างน้อยสุดเราก็ไม่ควรขาดอานิสงส์ของทาน หลังจากนั้นองค์สมเด็จวิเศษมารก็เทศโปรดพุทธมารดาก็เล่ารับเพราะเวลามันเหลืออีก5 นาทีก็จะหมดอีก4 นาทีจะหมดเวลา มาเทศบน สวรรค์ดาวดึงส์เทวโลกสิ้นเวลา3 เดือนมนุษย์ แต่เวลาของเทวดาอาจไม่ถึงชั่วโมง พอถึงวันออกพรรษาวันนี้ท่านก็เสด็จลงจากดาวดึงส์เทวโลก พระอินทร์ก็บันดาลบันได3บันไดคือบันไดเงินบันไดทองบันไดนาค บันไดแก้วบันไดเงินบันไดทองบันไดนาคขอโทษบันไดแก้วบันไดทองแล้วก็บันไดเงินใช่แล้ว เป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้าลงบันไดแก้ว พรหมลงบันไดทองเทวดาลงบันไดเงินใช่ไหมจึงไง แกเคยไป แกไปด้วย ความจริงเทวดาเขาไม่ต้องลงบันไดก็เหาะได้เสียกรู้มาได้ แต่วันนั้นพระบันดาลนะ วันนั้นก็เป็นอันว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้เห็นกันหมดมนุษย์ก็เห็นเทวดากับพรหมสัตว์นรกเห็นเทวดากับพรหม มนุษย์เห็นสัตว์นรกด้วยเป็นนว่าต่างคนต่างเห็นกัน เวลานั้นปรากฏคนก็ดีเทวดาก็ดีสัตว์มนุษย์สัตว์นรกก็ดีเปรตก็ดีอสุรกายก็ดีทั้งหมด ต่างคนต่างเห็นอานุภาพของพระเจ้าว่าเป็นภาพขนาดนี้จึงปรากฏกล่าวว่าพุทโธอัปมาโน คุณพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้ธัมโมอธัมโมอัปมาโนคุณพระพุทธภาของคุณพระธรรมหาประมาณไม่ได้ สังโฆอัปมาโนคุณพระสงฆ์หาประมาณไม่ได้ หลังจากนั้นไซองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ลงที่ประตูเมืองสังกัดนคร แต่ไม่ใช่ลงที่วัดสังกัด ที่อุทัยธานีนะ ก็เมื่อที่วัดสังกัดก็ใส่บาตรเทโวเหมือนกัน ชาวบ้านก็พากันใส่บาตรด้วยใส่บาตรเทโว ถ้าเรียกพระสูตรโลหนสูตรหมายความว่าใส่บาตรวันสำคัญวันนี้อรบรรดาพระพุทธบริษัททั้งหลาย เทศไปเสียงก็จะไม่ไหวเวลาหมดเวลาพอดี ก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ในที่สุดนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจนทุกประการสวัสดี